และนี่คือนักฟุตบอล 3 คนที่ถูกไล่ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนแรกเดวิดเบคแฮมเขาถูกขายกับเรอัลมาดริดในปี 2003 หลังจากมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน มีรายงานว่าเบคแฮมไม่พอใจกับการตัดสินใจของเฟอร์กูสันที่ถอดเขาออกจากทีม และนั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่เป็นที่ต้องการของยูไนเต็ดอีกต่อไป คนต่อไปไม่ใช่ใครอื่นกับเคสของตำนานอย่าง CR7 โรนัลโดไม่พอใจกับการตัดสินใจของเอริกเทนฮากในขณะที่เขานั่งเป็นตัวสำรองกับแฮร์รี่แม็กไกวร์โรนัลโดจึงตัดสินใจให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนถึงเอริกเทนฮากและหลังการสัมภาษณ์แมนยูไนเต็ดยกเลิกสัญญาเขากับสโมสรทันที และโรนัลโดก็ย้ายไปซาอุดิอาระเบีย มาถึงคนสุดท้ายยาฟสตัมอดีตเซนเตอร์จอมแกร่งที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยแชมเปี้ยนส์ลีกและ FA คัพอีกอย่างละครั้ง สมัยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากออกหนังสือส่วนตัว นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ยาฟสตัมผิดใจกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจนทำให้เขาต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสุดช็อกในปี 2001 และซานโชจะเป็นนักเตะคนต่อไปที่ถูกเพิ่มเข้าไปใน list นี้หรือไม่ ลองมาดูนักฟุตบอลพรสวรรค์สูงทั้ง 3 คนนี้ที่ไปไม่ถึงฝันกันหน่อยนะครับ คนแรกมีใครรู้จักเขาบ้างไหมครับ ฮาคิมมาสตูกองกลางชาวโมร็อกโกคนนี้ได้รับขนานนามว่าจะเป็นเนย์มาร์คนต่อไป ด้วยทักษะที่น่าเหลือเชื่อสโมสรต่างๆทั่วยุโรปต่างจับตามองดาวรุ่งคนนี้ แต่น่าเศร้าที่การขึ้นไปเล่นในระดับอาชีพมันยากเกินไปสำหรับเขา และถึงแม้จะได้ไปเล่นในสโมสรต่างๆอยู่บ้าง แต่มาสตูก็ไม่สามารถงัดฟอร์มการเล่นในระดับสูงมาได้เลย ต่อมาราเวลมอริสันตำนานนักเตะพรสวรรค์ของแมนยูกองกลางชาวอังกฤษซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะลูกหนัง แม้แต่ตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังเชื่อว่าเขามีพรสวรรค์อันล้นเหลือ เพื่อนร่วมรุ่นอย่างพอล ป็อกบาและลินการ์ดยังไม่เด่นเท่ามอริสันณเวลานั้น แต่ปัญหานอกสนามหลายครั้งทำให้ไม่สามารถไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ สุดท้ายนี้เราจะลืมคนนี้ไปได้อย่างไรครับ กับเกรียนโอ มาริโอบาโลเตลลี่กองหน้าชาวอิตาลีคนนี้ เป็นที่จับตามองในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับอินเตอร์มิลานและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ปัญหาทางวินัยที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นตัวขัดขวางอาชีพการงาน และทำให้ชื่อของบาโลเตลลี่ค่อยๆ จางหายไป ลองมาดูนักฟุตบอล 3 คนนี้ที่มีหมายเลขเสื้อที่แปลกไม่เหมือนใครนะครับ คนแรกเดแคนไรส์นักฟุตบอลที่ภาคภูมิใจในหมายเลข 41 ที่ปัจจุบันเล่นให้กับอาร์เซนอล เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เขาใส่มาตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับเวสต์แฮม ซึ่งเขาเชื่อว่าตัวเลขนี้ทำให้เขาโชคดี ต้องขอบคุณคนดูแลเสื้อผ้าที่มอบมันให้กับเขานะครับ ต่อมาฟิลโฟเดนหมายเลขนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณปู่ของเขานะครับ ซึ่งถึงแก่กรรมอย่างน่าเศร้าในวัย 47 ปี และคนสุดท้ายกับนิคลาสเบนเนอร์ซึ่งเปลี่ยนหมายเลขจาก 26 มาเป็น 52 ระหว่างค้าแข้งอยู่ที่อาร์เซนอล เหตุผลที่เปลี่ยนหมายเลขนั่นแหละครับ เพราะว่าหมอดูที่แม่เขารู้จักทักว่าเลข 26 เป็นตัวเลขที่แย่สำหรับเขา เพราะ2บวก6เท่ากับ 8 ซึ่งเป็นเลขที่ไม่ดีของเบนเนอร์ หมอดูจึงทักต่อว่าเลข 7 เป็นเลขมงคลของเขา ณ เวลานั้นเบอร์ 7 คือโทมัสโลซิสกี้ และเบอร์ 25 คนที่ใส่อยู่คือเอมมานูเอล อาเดบายอร์ เขาจึงลงเอยที่หมายเลข 52 นั่นเองครับ คุณรู้ไหมว่าคริสเตียโนโรนัลโดยิงไปแล้ว 851 ประตูในอาชีพการค้าแข้ง เจ้าของฉายา CR7 ต้องการอีก 149 ประตู เพื่อที่จะไปให้ถึง 1,000 ประตูอย่างเป็นทางการ แม้ว่าเปเล่จะยิงไปแล้วเกิน 1,000 ประตู แต่ก็ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นประตูอย่างเป็นทางการนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดจะกลายเป็นนักฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถยิงประตูอย่างเป็นทางการครบ 1,000 ประตูได้หรือไม่